นุ่น วรนุช เม้าท์เรื่องหัวใจไม่ค่อยพูดเรื่องความรักออกสื่อเพราะเหตุนี้ เป็นนางเอกขวัญใจของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้สำหรับนุ่น วรนุช กับสามีนักธุรกิจอย่างต็อด ปิติ โดยล่าสุด สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นุ่นได้ออกมาเป็นแขกรับเชิญในรายการ ก้อยนัตตี้ ดรีม แชนแนล ของสามสาว ก้อย นัตตี้ ดรีม โดยนัตตี้ได้ถามนุ่นในรายการว่าปกติพูดเรื่องความรักบ่อยไหม ซึ่งนุ่นก็ได้เผยว่าไม่ค่อยได้พูด เพราะว่าพี่ต๊อดไม่ค่อยชอบให้พูด หลังจากนั้นทั้งสามพิธีกร ก้อย นัตตี้ ดรีม ถึงกับยกมือไหว้และบอกว่า ต้องขออนุญาตจริงๆ เพราะมันเป็นคอนเซปต์ของรายการ พูดเท่าที่พูดได้ ซึ่งนุ่นได้เผยเรื่องความรักว่า อย่างต๊อดก็ไม่เคยที่จะขอนุ่นเป็นแฟนเลย อยู่กันไปอยู่กันมาก็ขอแต่งเลย แต่งงานมา สิบสอง ปีแล้ว เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ที่เรายังต้องทำงานอยู่ หากวันหนึ่งเราไม่มีชีวิตคู่แล้ว เราต้องเลี้ยงดูตัวเองให้ได้ ตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลา อยู่ด้วยกันสองคน เพราะเพื่อนๆมาที่บ้านเยอะ ต๊อดก็มีมุมของความขี้หึง ไม่ชอบให้เขาซีนกับผู้ชายเยอะๆ นุ่นเผยว่าต๊อดเป็นคนไม่โรแมนติก นุ่นยังเผยต่อว่าไม่มีเรื่องที่ทำให้ทะเลาะกันหนักๆเลย เพราะอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ